สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก็พลอยไม่ได้อัดคลิปนานมากหายไปนานมากเลยนะ ก็ยุ่งนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีเอ่อไปเรียน free diving นะคะ ก็เลยก็เลยไม่ได้มาอัดคลิปนะคะ ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะ และคลิปแรกนะคะ จริงๆอ่ะมันมีอีกเหตุผลหนึ่งที่แบบไม่ได้อัดคลิปแต่งหน้าเลย เพราะว่าคือช่วงนี้รู้สึกว่าผิวแห้งมาก แห้งจน แต่งหน้าก็ไม่สวยอ่ะ เราก็เลยแบบเออหมด passion ในการแต่งหน้าไปนะ แล้วก็วันนี้กลับมาแล้วนะคะ เพราะว่าจากการที่ไปหาข้อมูลมาเยอะมาก แล้วก็ลองหลายครั้งมากๆนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนเรามีเคล็ดลับมาฝากทุกคนแล้วค่ะสำหรับการที่จะเตรียมผิวหน้าก่อนลงรองพื้นนะคะ ให้เครื่องสำอางติดทนนานทั้งวันเลยจ้า วันนี้ไปดูกันค่ะ ก่อนแต่งหน้านะคะ ก็เดี๋ยวขอทาลิปก่อนนะคะ
It's not the be all and end all of, of Chelsea Football Club always.
ปากจะได้ชุ่มชื่น คือใครที่แบบว่าหน้าแห้งมากๆนะคะ แนะนำว่าให้มาร์กหน้าทิ้งเอาไว้ก่อนนะคะ สักประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีเวลาที่จะมาร์กหน้าขนาดนั้นนะคะ ก็เราไปขั้นตอนเตรียมผิวกันเลยดีกว่า ค่ะ และขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะบำรุงผิวกันก่อนนะคะ สำหรับพลอยนะพลอยใช้ตัวนี้ค่ะ เอส เค ทู นะคะ เป็นเซรั่มนะคะ ใช้ตบเบาๆ ก่อนที่จะตบนะคะ เราก็วอร์มเขานิดนึงเนาะ แล้วก็ค่อยๆนะคะตบ
Who coaches you, Frank?
แล้วนะคะก็จะใช้ตัวนี้ค่ะของอุ๊ยกลับด้านของคลินิกนะคะ อันนี้ก็คือจะเหมาะกับสาวๆผิวแห้งมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขามีมอยเจอไรเซอร์เข้มข้นนะคะ เราก็จะช่วยให้ผิวเนี่ยไม่แห้งตึงนะคะ
Um, I always try and uh, listen. I don't go searching for conversations. I don't go, I always get asked this, did you speak to Jose Mourinho? Did you speak to Harry Redknapp? Did you speak to... I, I have those conversations.
แล้วนะคะเราก็จะลงครีมกันแดดค่ะ คือพลอยเนี่ยเป็นคนชอบใช้ยี่ห้อนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเออมันเป็นครีมกันแดดที่เนื้อไม่หนา แล้วก็ไม่เปลี่ยนสีผิวเราด้วยนะคะ แล้วอีกอย่างคือมันก็มีสองสูตรให้เลือกด้วย มีทั้งสูตรที่เป็นแบบโกลนะคะ แล้วก็ธรรมดานะ คือเราอะปกติเราก็จะใช้โกลแหละ แต่ว่าพอดีของมันหมด ก็เลย ก็เลยต้องใช้แบบธรรมดานะคะ แล้วนะคะสำคัญมากๆขั้นตอนต่อไป primer ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่พลอยชอบมากๆนะคะ ของ Benefit นั่นเองค่ะ ก็มันเขาเรียกว่าอะไรมันพรางรูขุมขนได้ดีมากๆทุกคนชอบมาก ใช้จนจะหมดหลอดแล้วนะคะ แล้วมันก็ช่วยให้เครื่องสำอางติดทนมากๆทุกคน คือแบบรูขุมขนอะคือจะเห็นเห็นชัดเลยอะว่าเออมันมันเบลอได้ดีมากๆนะคะ ขออนุญาตใช้กระจกโซนตัวนะคะ
All the time. It's, it's great sometimes to go, Chris, what do you think about this Bobby? I've got a player here.
Without all the baggage you carry,
เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่เราจะลงรองพื้นเราก็จะใช้
in that world.
นี่ค่ะ สเปรย์น้ำแร่นะคะ บำรุงผิวหน้าก่อน
I right where just to be, like I said, like you right up
สเปรย์ให้ทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็
Edwards,
รอให้เขาแห้งสักนิดนึงแล้วค่อยลงรองพื้นค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะลงตัวคอนซีลเลอร์ก่อนนะคะ
Interested in politics. Like the year I worked in the media, I spent a lot of time with Jake.
ลงคอนซีลเลอร์ก่อนแล้วค่อยลง เราค่อยลงรองพื้นนะ เพราะว่ามันจะได้
Books. I,
คือสีมันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะ สีมันจะได้ไม่ตัดกันมากนะคะ
Netflix, and like I like interesting things that I can watch or give me, and I, and I came away from that a lot, and I and I just watched football.
ฟองน้ำนี่ก็คือต้องชุบน้ำด้วยนะทุกคน ชุบน้ำแล้วก็บิดให้แห้งนะคะ
For your own health, actually, and for, uh, sometimes a bit of, um, balance.
เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาโบกรองพื้นกันจ้ะ หลังจากเตรียมความพร้อมแล้วนะคะ พลอยใช้ตัวนี้นะคะ L'Oreal ค่ะ
Really, really
ตัวนี้ก็คือจะไม่ได้ให้ความแมตต์มากนะคะ จะยัง
clarity.
เอ่อ คือเขามี มอยเจอไรเซอร์นะคะ แล้วเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยมันคือลุคที่แบบว่าให้ลุคที่ยังคง
Very simple.
เขาเรียกว่าอะไรอะ ยังคงเห็น ยังคงงานผิวอะ เออ นี่นะ เราก็จะทำแบบเกลี่ยรองพื้นแบบนี้เลยนะ แบนๆ ให้ทั่ว ให้ทั่วมือนะคะ แล้วก็ใช้ฟองน้ำนะคะ ในการเกลี่ยรองพื้น ฟองน้ำเนี่ยก็คือไปชุบน้ำก่อนนะ แล้วก็บิดให้แห้งนะคะ แล้วก็ เอ่อ ใช้ในการเกลี่ย
You say uh, you take
รองพื้น
politics and, and like
Be careful about it. You do have to be obsessive. You do have to work pretty much every bloody hour you can to try and Yeah, you do.
Do you?
You do, because I think otherwise everybody would be like Pep Guardiola. No, it's not like that. He's the best.
หลังจากลงรองพื้นเสร็จแล้วนะคะ ยังไม่จบแค่นี้ เราก็ต้องใช้แป้งฝุ่นนะคะ ในการเซตรองพื้นให้อยู่นะคะ ก็คือพลอยใช้ตัวนี้เลยค่ะ ของศรีจันทร์นะคะ เป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งนะคะ เขาก็จะไม่ให้สี เอ่อ จะไม่มีสีเกิดขึ้นบนใบหน้านะคะ จะเป็นแค่การเซตแป้งเฉยๆนะคะ เราก็ เอ่อ เริ่มจากการเซตที่หน้าผากก่อนเลยนะคะ หมุนเป็นวงกลม ปัดเป็นวงกลมแบบนี้นะ
So, and he may enjoy that and may not come back. And I get that thought process. So I get burnout from the, the idea of the manager. I get it maybe from the idea of the message from the players up to the manager. You hear about great ma-, managers and teams that have like a three or four year cycle. I understand that from both sides. And I think this job we're in is so intense and there's so much expectation and pressure that I think you burnout can be, and I think you need to take every moment you can to.
แค่นี้นะคะ ผิวเราก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับการแต่งหน้าค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าผิวเรียบเนียนมากๆนะคะ แล้วก็รับรองเลยค่ะว่าอยู่ทั้งวัน เดี๋ยวเราไปแต่งหน้ากันต่อดีกว่าค่ะ ที่สุดนะคะก็แต่งหน้าเสร็จแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะใครที่แบบว่าเอาไปลองทำนะก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะว่าเห็นผลหรือไม่อย่างไรค่ะและถ้าอยากให้พลอยนะคะลองทดลองเครื่องสำอางชิ้นไหนหรือว่าแต่งหน้าแบบไหนนะคะก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้เลยจ้าวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ต้นจนจบและใครนะคะที่ยังไม่ได้ subscribe ก็อย่าลืม subscribe channel ไว้ด้วยนะคะหรือกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
Managing.